เออออโต้
ครับ
มีคนคอมเมนต์นี่นะนี่นี่เขาบอกว่า น้องออโต้นี่เสียงเหมือนแซ็คชุมแพ เอาจากท่อนมึงว่า
วาดเอ๋ยวาสนา โศกเก่าเมียพี่ให้กลับขึ้นมา
โอ้ยมันมากวนเขายังกูจะฟังแซ็คชุมแพเนี่ย
วาดเอ๋ยวาสนา สู่เก่าเมียพี่
โอ้ ว้าติโถ
ไปไหน
โอ้ยขยะเต็มเลยตัวนี้เขาพากันเอาไปหนี
ตัดมุก
สวัสดีครับ หมึกช็อตครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมนี่ นี่ครับหมึกช็อตเด้อพี่น้องเด้อ หนวดมันก็จะดำๆหน่อยหน่อย ตัวนี้อยากกรอบเนาะ นะครับ เทื่อแรกกินเทื่อแรกพี่น้อง ก็กูบ่มีเงินซื้อกินคือสูเนาะ